สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดวัดบ้านกรวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ศาลานี้สร้างคล้ายๆกับวัดไพรพัฒนานะครับ โอ้โหปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่มาก ปลาดุกยักษ์
เดี๋ยวนะไปทางนู้นไปนู่นไงไปให้ปลาไงไปโดนพ่อ ไปเดินเอาไปให้ปลาสิ ไปให้ปลา
มันเป็นปลาอะไรครับปลาดุกใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมมันไม่ค่อยมากินเลย
ยายก็บอกว่าทำอะไรนะ
หรือว่ามันไม่ชอบกินนั่น
เต่า
ข้าวตอกแขก
อาหารปลาหมดวันนี้วันอาทิตย์ร้านเขาปิด
อ๋อมีหน้าล่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ค่อยมากิน
วันอาทิตย์ร้านเขาปิดแต่วันนี้ยายจะบอก อาหารปลาเลยหมด
อ๋อ
เนี่ยร้านมีตัว
เหมือนมันไม่ชอบกินเลยไอ้นี้
อ้าว
สะบัดสะบัด อืม มันเป็นเขาก็มีอยู่นะ
นั่ง
เต่าไปไหนแล้วเมื่อกี้เต่าขึ้นมาเต่าไปไหนแล้ว มาแล้วเลยนะมาแล้ว
เอาไหน เอาอะไร
ปลามาเต่าไม่มาเต่าไปไหนมาก็ไม่รู้ เอาใส่อีกไหม
มาดู
อะไรลูกนกเหรอ
ไม่ใช่นู่นน่ะ
ปลาโอปลา
ไม่ใช่ปลาหนู
บุ๊บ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  เห็นตัวเล็กๆไหมน่ะ นี่ไงนี่เดี๋ยวตัวเล็กๆมาแล้วนี่ นี่ไงเนี่ยตัวเล็กๆนะ นี่เนี่ยตัวเล็กๆนะเต็มเลยปามี่นี่ นี่นะตัวเล็กๆ อืม อืม
เอามา
เอามาเทอีกนะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
เจ๊
ดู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  เอาถุงไปทิ้งขยะ เอาถุงไปทิ้งขยะ เออพัดออกไปมันเหมือนมาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยเหมือนมาแล้วอืม
แม่ตอนเย็นบ้าป่าแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เลยนู่นนะ
ดิดิดิ
อืมเสียงมันร้องนี่ตัวใหญ่เลยปามี่
งูก็อ้าปากเลย
อ้าปากบุบบุบ
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
น้ำมือจะต่อน้ำมือจะนี้
โอ้หัวจะทิ่มมาขึ้นมาพอแล้วไปล้างมือก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำตรงนู้น
เป็นวัดที่กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังตกแต่ง ภายในภายนอก เพดานสวย สำหรับคลิปนี้ที่ วัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามากราบพระทำบุญได้นะครับที่วัดบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดอยู่ในเมืองอำเภอเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ชั้นบนนะครับยังไม่เสร็จ นี่เป็นชั้นบน